ปลาอะไร โอ้มาแล้ว อุ้ยปลานิลไซโลไซโล ไซโลจู้ตักตักจู้ออกหูขาด ไซโลไซโล ตาแบบซี่นะไหม สามสามนิน จู้จู้ตักตัวใหญ่ก่อนจู้เสียวเสียว มาแล้วจู้มาแล้ว มาแล้วจู้สองสาม สามตัวสามตัว
นี่ล่อหมาบางยืนพวกนี้
สามตัวสามตัว ตักตัวใหญ่ก่อนตักตัวใหญ่ก่อน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย นี่มาลุ้นเซียนยอท้ายเขื่อนป่าสักครับ เว้นไปวันหนึ่ง วันนี้สิเป็นยังไงสิมานบ่มานเดี๋ยวมาลุ้นกัน มาทั้งเบิด สี่เซียนยอครับมัน เซียนหลี่ยายน้อยยายลานะครับแล้วก็เซียนจุ มาลุ้นไปนำกันครับ ประเดิมแล้วครับตะเพียน ตัวแรก ลุ้นไปเรื่อยๆสบปลาช่วงไหนรู้ครับยกวัดดวง ไม่มีอาหารไม่มีเหยื่อล่อครับ ดวงไปเรื่อยๆ ปลาขาว แตกออกเบิดเลย เอาแล้วเซนลี่ อยู่รอฟังอะหมานแล้ว นิ่มใหญ่แต่ ตัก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  ย้อนจากเส้นล่ะจากซอก ตักได้บ่ ขึ้นโคกบ่ เดิมแล้ว เจกลี่ ปลานิลใหญ่มาแล้ว เพียนมาอีกแล้วตัวที่สอง เพียนไซส์สวยๆเหมือนเดิมครับ เพียน ดิ้นแรงจังเลย เพียนตะเพียน สวยๆ เพียนเพียน เพียนมาอีกหนึ่งตัว สวย โอ้ตัวใหญ่ครับเพียน โอ้ถือทั้งนอก เพี้ยนนะ มีทั้งนอกสองตัวเลยเดิน นี่ท่านนะจะได้ไหม หงายย่อกับบ่ได้คาต้นไม้ เดี๋ยวหลุดไปแล้วหนึ่งตัว นี่เกาะคีบ ก็จะบ่ได้ น้ำก็ยังไหลอยู่ครับ น้ำยังไหลอยู่วางยอบ่ค่อยได้ต้นไม้หลาย บนวางยอยาก ปลายังย่อยทีนึงจุ
โอ้ย ไปแล้ววะ
ออกไปแล้ว ปลายังเอ้า
จัก ไปไหน
ว่าแม่นปลาโดนะ
บ่
ว่าต้องเป็นปลานิลที่เราเว้ย ดิ้นย่อยไปเลยนะ
อือ
โอ้ ปลายังวะดินนี่เนาะว่าเห็นตัว
ไอ้หยอเถอะวะ
ได้แต่ปลาตะเพียน เว้นปลาโดดอก
บ่ บ่เรียงว่าค่ะเอาคือ
มันออกทางไหนบ้างหัน มันย่อยอยู่ทางนี้เลยเนี่ยทางตะวันตกนี่แหละ
ฉันว่ามัน
โอ้ กำมังมังใหญ่ มังกับตะเพียนครับ มังหนึ่งตัวเพียนหนึ่งตัว ตะเพียนตะเพียน ห่วย คือเธอ นึกว่าปลานิลใหญ่วันนี้ยังไม่เจอปลานิลนะครับพี่น้องครับ เก็บตะเพียน เพียนกับโตงามเลยครับ อุ้ยตะเพียน ตะเพียนโดดออกไปแล้วเพียนใหญ่ เหลือตัวเล็ก มีตำนาเพียนใหญ่เต้นของ
ได้เขียนแล้วดอกน้อย
รีตักปลาครับไกลๆพุ่นนะ ปลานิลแต่
พอเลยเด้อ
ปลายังจุ เพียน
ตอนนี้ ท่านโต
แข้งฟังน้ำนี่ลองเบิ่ง ตะเพียน โอ้สูนแหงแต่ ตะเพียนครับตะเพียน เก็บ มาเรื่อยๆเก็บได้ตลอดครับรอบละตัวสองตัว นี่ยังเพิ่งเจอปลาฝูงยังมาเจอปลานิลเลยครับ ลุ้นไปเรื่อยๆ ขาหัวแข็ง โอ้3 เซนได้เลยแหละ ปลาสร้อยครับปลาสร้อย ลง4 เซนก็หลอดย้อครับ บ่ได้ซ้ำ มาแล้วเพียนใหญ่ ตัวติดออกหันละบ้าน เบิดแหงมันบดิน เพียนใหญ่
ถุงละ120 4ถุง ค่าละถุงละ130เอามา3ถุง
ยักคือถือป่าตะจุ เพียน ถือเรื่อยๆนี่เป็นเด้ปลาตะเพียนห้างเท่าวะมือเนี่ย ไม่รู้ว่าป่าที่มาตอนไหนนะครับมือนี่ป่าห่าง ยังประทันพ่อป่านิลเลยครับ เก็บปลาตะเพียน ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้มาแล้ว อุ้ยปลานิลไซโลไซโล ไซโลจู้ตักตักจู้ออกหูขาด ไซโลไซโล อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังย่านย่อขาดกับพวกนั้นนะ เกาะแล้วจุเกาะแล้วจุ เกาะแล้วจุ เอ้ย เฮ้ย ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม ยังย่านแหกย่อขาด เจอแล้วครับปลานิลตัวแรกวันนี้ไซโล ไซโลกว่าเลยครับวันนี้ ตัวใหญ่ๆเฮ้ยแวงยานออกหูขาดอยู่ เจอจนได้ครับปลานิลใหญ่ไซส์กิโลมาแล้วประเดิมวันนี้ ว่าจะไม่เจอซะแล้ว ลุ้นนานครับวันนี้ลุ้นนานกว่าจะเจอปลานิล ดวงแล้วครับบ่รู้ว่าอยู่โซนใดอยู่มุมใดครับเพราะว่า น้ำไหลหมายกว้างแบบนี้วัดดวงไปเรื่อยๆแล้วแต่อิสบจังหวะวางมือรอป่า หาไปสี่นะไหม สามนิน จู้จู้ตักตัวใหญ่ก่อนจู้เสียวเสียว เอ้ยตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่ก่อน เสียวหลุดเสียวหลุด อีกสอง สองอีกสอง สี่นี่ไหมเว้ย สมกับย่างไก่ได้ไหมเว้ย มาแล้วสามตัว ปลานิลสวยๆนี่เลาะซานไปทาง เลาะฟัง ป่า <coughs> ผ่าน ออกตะจุ
ออกแล้ว
โอ้ย ป่าสังที ได้ ออกไปแล้ว ปวดไปเลยครับยอขาดเลย นินใหญ่ เฮ้ย เสียใจเสียใจ เกาะแต่ โอ้ปลานินปลานินปลานิน หนึ่งตัวหนึ่งตัวสองตัวสองตัว สองตัวครับสองตัว ปลานินปลานิน ตะเพียน สูนหยบหยบเลยว่าแต่ปลานินใหญ่ไป สูนแห้งสำนา ตะเพียนใหญ่เพียนใหญ่ เพียนทองก็มี เพียนก็ตัวงามๆเลยครับตะเพียน ทำปลาร้าก็ได้ โอ้ปลาใหญ่หมด กระโดดแล้ววะ บบเลยเว้ย เพี้ยนนะเพี้ยน โอ้กำมัง ว่าตะเพียน มังสวยๆ เกาะไม่ โอ้ปะโกกพร้อมดินแห้ง ปลาตะโกกกับปลาตะโกก ดึงเงียบเงียบเลยก็จะเป็นนินใหญ่ ปลา ไปแต่ตัวใหญ่ ดินเป็นตัวโลๆเลย ปลานิลครับได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม เพี้ยน นึกว่าปลานิลใหญ่ เพี้ยนหนึ่งตัว อู้บดิ่นบซูนเลย เต้นเอาทีเดียวเลย ปลานิน ปลานินปลานินมันต้องยกเลาะคูด้วยป่า ใส่คูหลายมีบนจนมุม จุ
ปลาน้ำ
โอ้ยตะเพียนตะเพียน แต่ป่าใหญ่ไป ตักตึกตัก เพียนสวยๆครับ ลุ้นนานหน่อยครับน้ำเยอะ หมายกว้าง มาอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม ป่าอยู่เลาะคูนะยกเลาะคูรถ
ทำอยู่นี่
เซลลี่ ยกอยู่คนเดียวซุ่มเอาปลานิ้นแต่เนี่ย
ว่าเต้นออกตัวไงเว้ย
โอ้ ตัวนี้ก็เก็บโลพอดีจังเลย
ตัวที่เต้นออกท่อกับเกียร์ตัวท่อตัวนั้นอย่างนี้ก็บอก
เดี๋ยวค่อยไปเบิ้งปลายจู่เอา
เนี่ย
<laughs> เซนลี่ได้3 โล 3 ขีดนะครับ เดี๋ยวกินเขาค่อยไปรุ่นไหมเพื่อนได้เพิ่มกัน
โอ้ได้เนี่ยเว้ย
เซนลี่เขียงหมู อันนี้ปลายายลา
จกเคย 3 โลครึ่ง3 โลคือทุ่มล้างตั้งมัน
3 โล 3 ขีด ปลาจิกลี่
ตูดอึ้ง ทีเดียวนะ
ตัวใหญ่นั้นมันเก็บพอโลไปละสั่งรวมนะ
แต่อย่างนี้ร้านอยู่เนี่ยจ้ะ
โอ้ปลายายลา
ช่วยมานี่คือบ่
อันนี้ช่วงเช้านะครับปลายายลา
ได้แน่
ฮะ
ปลานิลตัวสวยๆของยายลาได้4 กิโลนะครับ
มาช่วยจะหลายก็มูแต่เนี่ย
ปลานิลสวยๆเลยครับนี่ปลานิล
เฮ้ยไปนี้นะหนูยาย
ปลายายลา ยายลาได้4
มัน
กิโล
เจ๊แตงโมอยู่ตู้แดง
เดี๋ยวรอสรุปของ
ตู้จะไป ตู้แดง
ยายหน่อยกับเซียนจูครับ เพิ่นขึ้น เนี่ยขึ้นมาละ มาเบิ้งปลานิน
ไปเอ้ย
มาเบิ้งปลานินมาเบิ้งเดี๋ยวเจ้าจะผิดหวัง
ไปเอ้ยรัก
<laughs> มาเบิ้งปลานินไง จวดออก
เนี่ย
ปลานิน
แต่มันจู้เนี่ยมันจู้
ใจเต้นมาสั่นตุ่มต่ำยามันออกอะแห
เฮ้ยเขียวยงยงเจ้า
กไปตัวนึงซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละแหกออกอะ
เนี่ย มาเอ้ย
ปลาเซียนจูครับว่าจะบ่ได้ปลานินก็ได้
เนี่ย
คุณ
ได้แสวมาจู้
ปลานินใหญ่นี่เลาะมาเนี่ยเลาะคูน้ำมันว่าให้น้านี่แหละ
เนี่ย มันที่คือมันเนาะเฮ้ย ตะอ่อนปลามันสูงน้ำดี
นี่เนาะ ปลานินใหญ่ครับ
เนี่ย
ปลาเซียนจูครับ7 โลครับว่าที่บ่ได้ปลาครับไม่ได้ ปลานินหลังๆเนี่ยเขาเรียกว่าที่บ่ได้ นินใหญ่ครับ
ปลา
ตัวเป็นโลกว่าเลยครับนินตัว
ก้อนมือก้อนตอนนั่งที่ว่ากับพี่รัก
ใหญ่ครับ 7 กิโลแล้วครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วไปลุ้นต่อ
ว่าใส่ปลาเพื่อมีคนได้
ปลายายน้อยโอ้ยายน้อยได้หลายท่านน่ะว่าแต่บ่ได้ปลาเห็นยกหายยกหาย
แต่ว่านี่รักได้ป่าดู
มันได้จับเนื้อเห็น
เออ ว่าแต่หมอบ่ได้ปลาพูดหรอ
เราไม่ได้ป่า
โอ้ได้หลาย <laughs> หลาย
แม่น้อยที่ว่าถุงที่แตกออกจากย้อนน่ะ
มาเบิ้ง
เป็นปลาตะเพียนหรือเป็นปลานิล
รู้ไหน
อันนี้น้อย
เอาออก
โอ้
หัวจิงลีจิงลีบ่ได้ปลา
อีหลี
พูดล่ะ ได้ปลานิลเลย
ฉันว่าฉันรักได้ป่า
ว่าตัวได้ปลาคนเดียวจิงลี
ฉันว่า
โอ้ปลาใหญ่หน่อยครับปลานิลหลายตัวซ้ำนะ
เราดีใจว่ารักตัวรักได้ป่าคนเดียวแท้ๆละ
เจ็ดไงก็ได้
ได้หลายบ่
นี้ล่ะ
ปลาใหญ่หน่อยครับได้6 กิโล หักน้ำออกแล้ว
เห็นแล้วจูตามโอ้ได้ป่าใหญ่แล้ว
พูดนะ ปลานิลนี่แหละ ตัวนี้แล้วเนี่ยตั้มๆนะ
แรกนั่นน่ะแม่น้อย
คักหลาย
ตอนนั้นไม่ได้
ปลาตัวใหญ่ตอนนั้นไม่ได้ปลาเลย
มาเร็วมากินข้าว
โอ้โหได้หมานอยู่ครับเดี๋ยวไปรุ่นต่อหลังกินข้าว รุ่นต่อช่วงบ่ายครับ หลังกินข้าว จะเป็นยังไงหมานไม่หมาน รุ่นกันต่อ ริมแม่น้ำป่าสักครับหมายนี่ก็ มาเมื่อสองเมื่อที่แล้วนะครับมาหมายนี้ มื่อนี้สิเป็นยังไง ไปหายายน้อยเราเต้นออกจากเงาะปากนี่
ไปไว้เถอะ
ไปหาย้อเจ้าอีหลี ยายน้อยครับประเดิมปนิน ออกจากย้อเสียนจู่ ศูนย์ได้เหรอโอ้ยออกไปอีกแล้ว ตัวใหญ่
หลอเหลียหลอนี่เหลียไม่น้อยเอ้ย
ตัวเป็นล้อไปแล้ว
ยวกไว้เรายวกประทัน
ตีลังกาออกไปเลย
ปิ้นไปอีหลีเลยน่ะ
3 ตัวยังไม่ได้ปลาเลยมันช่วงไป
นั่นไว้เร็วเรานั่นบ่ชู
ตัวเป็นโลเลย ออกไปแล้วครับ ประเดิมตัวแรกแล้วครับ ประเดิมแล้วปานิน <laughs> ตัวแรกแหกหมานออกไป3 ตัวครับเพิ่งได้ตัวแรกวันนี้ หลังกินข้าว ตัวใหญ่ก็ได้ตัวละโลออกไปแล้ว ได้ตัวน้อยรางวัลปลอบใจ1 ตัว มาแล้วตัวที่2ครับ ตัวที่2ปนินปนินฐานบ่ ฐานบ่ล่ะ เอาละครับเจลลี่เคียงหมู เอ้ย เจลลี่เคียงหมูปนิน โต โดดแห้งแค่เหรอ เจลลี่เอาอีกแล้ว3 ตัวซ้อนแล้วเจลลี่ มาอีกแล้วครับตัวที่3 3 ตัวเลยครับถูก2 3 รอบพร้อมกันเลย เอาอีกแล้วเซลลี่2 ตัวแล้วแต่4 ตัว <laughs> เซลลี่หมานถึง มาแล้วมาแล้ว เนี่ยแต่ปลา เดี๋ยวว่าจะออกอ่ะ โอ้ย้อนแสงขึ้นมาทั้งนี้ ย้อนแสงตะวันครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัว ว่าจะตัวรู้ไปยุบยุบ <laughs> มาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับเซลลี่ ปลาเข้าที่ได้เหรอ เออ
เสียงให้ได้แต่ว่า
ปลาไปอยู่นั่นเนาะ
ที่เสียง
ปลาจิกลี่เขาอีกแล้วครับ เซลลี่เขียงหมูช่วงบ่ายนี้รู้สึกจะ หมานกว่าเขาจากโต๊ะนั่นน่ะ โอ้ดินแห้งเท่าไหร่ตามเท่าไหร่ ถึกทางแล้วเนาะ แล้วครับเซลลี่เขียงหมูมาอีกแล้วสองตัวเลย มันอยู่ในทางนั้นเท่าไหร่ปลาน่ะ เอ อิเตี่ยวแช่มคืนแต่ นั่นไปออกบ่ โอ้ยังไม่ออกยังไม่ออก มาแล้วตัวที่สี่ <laughs> บ่ได้นับตัวออกเลยล่ะนับแต่ตัวได้ ตัวที่สี่
ไปล่องเก้าเจ้าผุนเจ้าเห็นมีลาตามอยู่บอก
พูดอ่ะนี่ล่ะ
สองผุน
ตามอยู่พุ่นอ่ะ
ไอ้ โอ้ย
มาแล้วจุมาแล้ว มาแล้วจุสองสาม สามตัวสามตัว
ยืนบ่มีล้อหมามังยืนบ่มี
สามตัวสามตัว ตักตัวใหญ่ก่อนตักตัวใหญ่ก่อน
หามังยืนบ่มี
เห็นละ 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 ตัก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 
เดี๋ยวอย่าจับหัวเราอย่าจับหัวเด้อ เดี๋ยวที่หันมาอีก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
น้ำเลิก
ตัวใหญ่โอ้ยบ่แม่นตัวโลดอกแท้ บ่แม่นตัวโลตัวนั้นดอกปลาอ้วนดีเจ้าวะ ป้องแป้งแต่ท้องมัน สามตัว ได้สามตัวคืนมาแล้วล่ะหากว่าตัวใหญ่บ่ทอตัวออก <laughs> อีหลี ไอ้ตัวท่าใหญ่น้อยจากตัว โอ้ ใหญ่น้อยกินรอบฝั่งแล้วครับสองตัวใหญ่ๆ สองตัวใหญ่ๆ เจอบ่เจอบ่ เอ้ย
หัวเราะทีหลังดังกว่าบ่ยายลี
โอ้ปลาทูปลาทู <laughs> ได้บุบุอยู่ตรงนอก ปลาทูใหญ่ปลาทูใหญ่ เข่งละ60จะได้ไม่ได้
มีฮอดปลาทูเด้อมีฮอดปลาทูเด้อ
ปลาทูใหญ่ จะได้ไหม ได้แล้วครับปลาทู เอาออกปลากระมัง จุ อุ้ยอ้วนนะตัวนี้ อ้วนมากอ้วนมาก มาแล้ว ตัวอ้วนๆเลย บ่แม่นตัวนั่นดอก <laughs> เห็นยอขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวมาสรุปปลากัน
กินเถอะ
ว่าได้จากโลมือนี่
จะทำยังไงกินก็กินเถอะ
โอ้จิกลี่ตีตื้น เชลลี่เคียงหมูครับตีตื้นครับตอนเช้าได้3 โล ตอนเย็นจะได้กี่โล มีแต่ปลานิลล้วนๆเลย
ตัดในซ้ำนี่ละ
<laughs> น้อยก็ขึ้นมาแล้วครับอย่างน้อยก็ได้หลายตัวเหมือนกัน หลายตัวเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาชั่งดูได้กี่กิโล โอ้ปลายายลี่
เจ็ดตัว
ปลานิลมีตัวงามเลยเนาะ ทำกันเลยโอ้สอนเว้ยนะสอนป่าเว้ยเนี่ยพวกน้อง
ก็ห้วยมาห้วยมาเอา
สอนกัน โอ้นี่ปลายายลาเดินเที่ยวจนล่าเลยวันนี้ล่าเบิดแรงเลยนะครับ เดินรอบทิศเลยโอ้ปลา ยายลาก็มีตัวงามคือกัน
ออกสามตัว
ออก3 ตัว ยายลี่ได้เพิ่มอีก4 กิโลครับ เป็น8 กิโลครับ7 โลครับวันนี้เช้าได้3 โล เป็น7 โล เบิ้งปลานิลมีตัวอ้วนเนาะพุ่นเนาะ มีแต่บักใหญ่ๆเลย มาดูปลาของยายน้อยครับ นี่ปลายายน้อย
ส่วนกันครับ
โอ้ยมีตัวอ้วนเลย ปลายายลาได้2 กิโลเป็น5 โลครับวันนี้ตัวสวยๆเลยครับปลานิล นี่ก็ ของยายน้อย2 โลครึ่งเมื่อเช้าได้6 โล 7-8 โลครับ เป็น8 กิโลนะครับยายน้อย 6 7 8 8 โลครึ่งยายน้อย ป่าโอ้เนาะมีตัวซ้ำกันเลยวะคุณ อ้วนดีครับคุณ ป่าน่าจะอ่อนเนาะจิกลี่ พวกมาพวกมา ปลาแต่ละตัวสวยๆจังเลยครับ ได้3 โล3 ตัวโลกว่าครับ
ต้อง โตใหญ่โตละโลพุ่นละลังยังไม่ออก
ตัวที่ออกนะเตะ
ที่ว่ามันละ
ปลาเต้นออกตั้ง3 ตัวลงไปที่แรกอะ
โอ้
ดีด้วยมันได้ปลาเนี่ย ของเซียนโจ้โอ้ยตัวใหญ่อ้วน ตัวปิดท้ายบ่ ได้2 กิโลครับตอนเช้าได้7 โล เพิ่มมาอีก2 โลได้9 โล ช่วงบ่ายมีเวลายกยอหน่อยครับเพราะพักกินข้าวก็เลยลงกับบ่าย3 โมง
เอาละ
มีเวลายกยออยู่2 ชั่วโมง
ในบ้าน
ก็ถือว่าได้ดูครับปลาได้อยู่ ยกยอหมายกว้าง
ว่าจะง่ายไปเนาะ
ยอหมายกว้างก็ ประมาณนี้แล้วครับรุ่นโดนเนี่ย จะได้ว่าออกไป3 ตัวมาตั้งนี้ได้3 โลเป็น10 โลเช่นจู นี่ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ นี่ก็ มาหมายท้ายเขื่อนป่าสักแล้วครับน้ำยังหลายครับหมายกว้าง รุ่นโดนเนี่ยแต่ก็หมานครับมือเนี่ยหมาน ว่าได้ทอรอบที่แล้วดอกแต่ว่าได้ปูละ9 โล8 โล9 โลอยู่เป็นปลานิลโดนอ้วนแล้วครับ ยกต่อหมายกว้างก็ที่ประมาณนี้นะครับรุ่นโดนเนี่ยช่วงนี้ว่าแม่นช่วงน้ำหน่อยถ้าน้ำหน่อยก็ บ่ต้องรุ่นโดนครับตอนนี้ก็รุ่นโดนเนี่ย ยกปัดดวงไปเรื่อยครับหาปลาแบบวิถีชาวบ้าน ยกแบบธรรมชาติเลยมันไม่มีอาหารล่อไม่มีเหยื่อล่อนะครับวัดดวงอย่างเดียว คลิปหน้าสิไปหากินอะไรเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับ ตามรุ่นคลิปหน้า สวัสดีครับ